ยังเนี่ย อัดยังปะเอออัดแล้ว มา กดจนมือด้วนมือชากันไปให้หมด ใช้2 นิ้วกดเลย เล็กๆหน่อย โอ้ยทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอะไรอ่ะ อ้าเผลอกดออก ต้องเข้าใหม่ อะไรเนี่ยไม่ใช่ เป็นอะไรอีกแหละ ป๊อปคง Popcat อุ้ยหงุดหงิด เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย Google ไม่ตอบสนองอีกแล้วเหรอ อ่ะเจอแล้ว Popcat มา เว็บ หงุดหงิดแล้วน่ะ เริ่มหงุดหงิดงุนงานปุงปิงกระลังกึ่งกุ้งกระลังกุ้งกุ้งกิ้งแล้วน่ะ357แล้วเหรอเฮ้ยทำไมกดไม่ได้อะ เออเป็นอย่างเงี้ยประจำ มึงค้าง Oh my god อะไรวะ อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยเน็ตไม่ดีแล้วไง หงุดหงิด จะเล่น Popcat หนูอยากเล่น Popcat จะเล่น Popcat จะเล่น Popcat อยากดูจำนวนอ่ะมันได้เท่าไหร่แล้วมันดู ได้ละได้ละ ดูอาจจะดู เป๊ะๆไม่ค่อยดี จะไปให้ถึง10,000 10,000 100,000อะไรก็ได้ กดจนมือเลื่อนไปเลยจ้ะ โอ้ยกดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ กดให้เร็วที่สุด ไปแล้วไม่ก็มาสิก็ไหนสิเอ้าโอ้ อะไรอีกแล้ว ชอบเด้งเข้าเด้งออกเด้งเข้าเด้งออกมันเป็นอะไรมากไหม6 6 8 1แล้ว6 8 1ประจำ เออ โทรศัพท์พัง พัง พังหมดโทรศัพท์ไม่เหลือ กูกดเข้า YouTube มึงไปกดเข้า Google พังโทรศัพท์พังแล้ว YouTube ไม่รองรับ อย่างเงี้ย เป็นไรมากไหม ค่านะจะ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นไปเลย อย่างนี้แหละ Pop cat คลิก คือคลิกคือ เนี่ยกดน้องได้กดแล้ว มันตัวเลขเท่าไหร่ อีกแล้วอีกแล้ว ไม่เป็นไรกดไปก่อนให้ประเทศไทย ขอแค่ประเทศไทยชนะก็พอ จริงๆก็ number one แล้วแหละ มันจะแปลกๆหน่อยเนาะ กดให้เกิน 1,000 ให้ได้ กดจนมือด้วนไปเลย กดจนโทรศัพท์พังไปเลย บอลชอน โฟกัสที่น้องแมวสิ กด ได้หนึ่งกดได้ 1,000 แล้วจ้ะเจ๊ 1,001แล้ว กดจนมือด้วนไปเลย เจ๊มาช่วยหนูกดหน่อยก็ไม่ได้เนาะเพื่อประเทศไทย เมื่อเพื่อนถามคุณว่าคุณเคยทำอะไรเพื่อชาติ นี่ไงทำเพื่อชาติ กด Pop cat เจ๊ง
โอ้ยเอาไปชาร์จกันเถอะแบตมันจะหมด
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อชาติ ศาสนา เพื่อชาติหนูทำได้ เพื่อประเทศไทยยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมหนูยอม มือด้วนเพื่อประเทศไทย กดให้มือด้วนไปเลยจะไปลงเว็บจะไปลงเพจ ส่งให้เพื่อนดูด้วยเพื่อความสนุกสนาน เอ้ยส่งเข้าไปกดจนมือด้วน ถ้าคลิปนี้ยังกดไม่เกิน 5,000 ก็จะยังไม่หยุดอัด มา 4 นิ้ว ก็จะเร็วๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ประเทศไทย ตัวของตุ๊กตาแตกเลยต่อจากนี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ทูน เฮ้ย ตอนนี้ปากแมวค้างจ้ะ เพื่อชาติเราทำได้ กดมา 2,000 กว่าครั้งแล้ว มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ ประมาณนี้มา มือด้วนไปเลย ถ้าเราจะมือด้วนทุกคนก็จะต้องมือด้วน ตอนนี้น้องแมวค้าง โอ้ยกดแล้วฟิน เฮ้ยเดี๋ยว <gasps> กดเพื่อชาติ คนไทยเขาว่างกันไงก็เลยทำ ก็คนไทยเขาว่าง สงสารประเทศอื่นๆแบบ กูทำมาเป็นเดือนประเทศไทยวันเดียวจบ ประเทศไทยจริงนะแม่ประเทศไทยวันเดียวได้อันดับหนึ่ง มาครองในโลก มีประเทศลงสมัครตั้ง208ประเทศไทยวันเดียวเลยนะแซงหมด ตอนแรกประเทศไทยอยู่อันดับ7อันดับ8นี่แหละพุ่งมาเลย ตอนนี้มาเลเซียกับ ไต้หวันบอกว่ากูกดมาเป็นเดือนพวกมึง วันเดียวแซงกูเลยขอบคุณ เอ้ยสงสาร ชิหาแล้วค้างอู้ กดมา500เพิ่มเติมมา500โอ้ my god กดได้เยอะมาก
คำพูดของพี่เต้นนะณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับน้องๆจะฟังหรือเปล่านะครับ เพราะวันอื่นที่พี่เต้น
Pop cat น่ารัก
น้องๆเขาก็มา
คือ
แล้วก็มาสมรภูมินี่แหละนะฮะมาที่
ทำไมหน้าจอมันทับซ้อนกันอย่างเงี้ย
แล้วก็ยั่วยุ
มันทับซ้อนกันเว้ย
ก้อนหินยิงหนังสติ๊กนะครับเจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวได้ก็เจออุปกรณ์ต่างๆนานามากมาย วันนี้ช่วงบ่ายจับก็เจออาวุธปืนแล้วก็เจอ
ไอเราก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากด้วยนะ
นี่เขาไม่ตั้งใจจะมา
ตอนนี้คือจริงจังมาก
บีบแตร
จริงจังเกมมิ่งไงน่ะ
กลับนะ จุดประสงค์คือต้องการ
โอ้ยอย่าไปต่อต้านกับประเทศไทยประเทศไทยถ้าตั้งใจทำก็ทำได้หมดแหละ
เราต้องพักกันสักครู่นะ
ช่วงนี้คนไทยเขาว่างๆกันด้วยไม่มีอะไรทำ
ส่งท้ายกันนะเพราะว่า
ก็กดเข้าไป
ประชาชน
กดเข้าไปให้มือด้วน โอ้ยปวดแขน
ก็ประมาณ
เจอกันชาติหน้านะแม่
มาก็รู้เลยนะรู้เลยเพราะช่วงเป็นช่วงเคอร์ฟิวพอเคอร์ฟิวเจ้าหน้าที่ก็จะผลักดันแล้วก็จะมาป่วนแล้วก็มาบิดนะเจ้าหน้าที่จะไปผลักดันตามอนุสาวรีย์ไปตามแยกต่างๆแล้วก็กว่าจะจบ
เฮ้ยนี่กดหยุดกดแล้วนะ
ประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนครับ
อุ้ยเยอะอยู่ น้องแมวสงสารน้องแมวต้องอ้าปากอ้าปากอ้าปากหุบปากอ้าปากหุบปากสงสาร Oh my god เออ เดาตือตือตืออ่ะอาเจด้านโต RIP ให้แก่น้องนิ้ว ที่ต่อสู้ร่วมกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่เราชนะไทยชนะมรณะ ประเทศไทยเขาซ้อมกันมานานแล้วไงกดเราชนะไทยชนะมานานแล้วไง ประเทศไทยซ้อมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เยี่ยม ช่วงนี้ประเทศไทยว่างๆได้ไงอยู่บ้านอะ คือกดไปกดให้มือด้วนไปเลยกดให้มือด้วนกดให้มือด้วนจะเอาไปรีวิวลง เพจให้เพื่อนฟัง เอ้ย เดี๋ยวเดินไปกดไปแล้วกันเพื่อความสบายใจ เพื่อชาติเราทำได้ทุกคนเราต้องมาช่วยกันกดนะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่จะทิ้งลิงก์ไว้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวทุกคนไปหากันเองนะเดี๋ยวเราจะลงคลิปแต่ไม่ได้วางลิงก์ไว้แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้วิธีการคัดลอกลิงก์ อย่าดูถูกกับคนไทยคนไทย เวลาว่างๆก็ทำอย่างนี้แหละ <gasps> 4,000 แล้ว โอ้ my gosh เกือบใกล้ 5,000 แล้วจะได้พักมือแล้วเบื่อ เดี๋ยวค่อยมาทำต่ออีก กว่าจะมาถึง 5,000 ได้ก็กินเวลาไปเป็น10กว่านาทีอะ ขยันแม่ขยันป๊อปป๊อปป๊อป โอ้ยสงสารตัวเองอะ
แต่เราไม่ได้กลับ เราไม่กลับพี่เต้นนะของที่
จะได้พักมือแล้ว
โอ้โหมันก็ดีมาก นะ ช่วยนะเราก็ได้นะ จินตนาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดนะครับ สรุป โอ้โหเตรียมไว้ชัดว่าสรุปแล้วมีใครบ้างที่แล้วมวลชนที่อยู่
บอลชอน
ยังมีก้อนหินยังมี ลูกแก้ว ลูกไข่ยังจับกันอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ใช่พี่เต้นนะฮะ ไม่รู้จักพี่เต้นเลยนะครับ
ได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ my god อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะ5,000แล้วแม่หนูจะได้ไปอาบน้ำแล้ว
คนนี้มี อาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอันนี้คุณพี่ม่อนไม่ใช่พี่เต้นนะพี่ม่อน อาชีวะฟันเฟือง
โอเค แค่นี้
นะครับอันนี้มาจากฝั่งธน นะทะลุฟ้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ทะลุฟ้าเป็นของไผ่ดาวดินครับฟันเฟือง
อ่ะ เซบายกับคลิปก่อน